แปด หนังบล็อกบัสเตอร์เรื่องดังที่ Henry Cavill ไม่ถูกเลือกให้รับบทแสดง Henry Cavill ที่ก้าวขึ้นมาเป็นนักแสดงแถวหน้าระดับซุปตาร์ในทุกวันนี้ ต้องบอกเลยว่าเขาต้องใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปี ถึงจะมายืนอยู่จุดนี้ได้ นับตั้งแต่เป็นนักแสดงหนุ่มวัยรุ่นชาวอังกฤษที่เริ่มต้นเส้นทางอาชีพนี้มาตั้งแต่ช่วงต้นยุคปี สองพัน มีบทสมทบเล็กๆ จากหนังรักน้ำเน่า Tristan and Isolde หรือหนังแฟนตาซี Stardust จากนั้นถึงเริ่มมีคนคุ้นหน้าคุ้นตาเขาจากซีรีส์ The Tudors Henry Cavill ก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์แมนใน Man of Steel กับปัจจุบันได้เป็นแวมไพร์นักฆ่าสุดเท่ในซีรีส์ The Witcher ที่กลายเป็นว่าเขาคือหนึ่งในนักแสดงชายของฮอลลีวูดที่มีตารางงานและโปรเจกต์ที่แน่นเอียดไปหลายปี แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เคยพบผ่านกับความผิดหวังใดๆเลย เพราะในอาชีพนักแสดงของเฮนรี่ผู้นี้ต้องเผชิญหน้ากับผู้ถูกปฏิเสธโปรเจกต์ใหญ่ๆอยู่หลายครั้ง และนี่คือแปดหนังดังระดับบล็อกบัสเตอร์ที่เขาเคยมีชื่อถูกทาบทาม แต่กลับไม่ได้ร่วมแสดงในที่สุด สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยหนัง เก้าเก้า โคตรมัน วันนี้เราจะมาพูดถึงแปดหนังดังที่ Henry Cavill ไม่ถูกเลือกให้รับบทแสดง หนึ่ง Superman Returns ซูเปอร์แมนใน Superman Returns and Superman Flyby ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพัน ต้นๆ เคยมีโปรเจกต์จะสร้างหนังซูเปอร์แมนเรื่องใหม่ขึ้น หนึ่งในนั้นคือ Superman Flyby ของ เจ เจ Abrams and Henry Cavill ก็มีชื่อที่ถูกทาบทามให้มารับบทฮีโร่แกร่ง แต่ปรากฏว่าโปรเจกต์นี้ได้เลิกการพัฒนาบทหนัง ก่อนจะกำเนิดเป็นโครงการหนัง Superman Returns ในปี สองพันหก ที่มีรายงานว่าเฮนรี่ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ไปทดสอบหน้ากล้องเพื่อเล่นเป็นซูเปอร์แมนในเวอร์ชันนี้ แต่ปรากฏว่าแบรนดอน รูธเป็นคนที่ถูกเลือกแทน เพราะมีรูปลักษณ์คล้ายกับคริสโตเฟอร์ รีฟ ซูเปอร์แมนในตำนาน แต่กระนั้นเขาก็กลับมาเป็นซูเปอร์แมนเต็มตัวอย่างสำเร็จในฐานะ Man of Steel อีก หกถึงเจ็ด ปีต่อมา สอง Harry Potter and the Goblet of Fire เซดริก ดิกอรี่ ใน Harry Potter and the Goblet of Fire ครั้งหนึ่ง Henry Cavill เคยได้บทตัวละครเด่นในภาคที่ สี่ ของหนังชุด Harry Potter ไปครอง ถือว่าเป็นคาแรคเตอร์สำคัญของเรื่องที่นำไปสู่การขยายปมความ dark ของเรื่องราวทั้งหมด แต่ปรากฏว่าตอนที่เขามาคัดเลือกบทดังกล่าว แม้ว่าจะมีลักษณะที่เหมาะสมกับบท แต่เขาอายุได้ ยี่สิบ ปีแล้ว ทำให้ถูกมองว่าอายุมากกว่าบทไปสักหน่อย จึงทำให้บทนี้ตกมาเป็นของโรเบิร์ต แพตตินสัน ที่กลายเป็นหนึ่งในบทที่แจ้งเกิดให้กับโรเบิร์ตด้วย สาม Batman Begins แบทแมนใน Batman Begins เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ฮีโร่ที่เขาเฉียดเข้าใกล้มากๆ เช่นเดียวกับหนังแบทแมนฉบับของคริสโตเฟอร์โนแลนที่ย้อนกลับไปตอนนี้มีการเล็งนักแสดงชายหน้าใหม่เอาไว้หลายๆคน มีข่าวว่าหนึ่งในนั้นก็คือเฮนรี่ คาวิลรวมอยู่ด้วย แต่เขาเคยออกมาบอกว่าเขาไม่เคยจะเฉียดโปรเจกต์นี้เลย และไม่รู้เรื่องมาก่อน เพราะไม่เคยมีใครมาคุยประเด็นนี้กับเขาด้วยเลย แต่หลายๆฝ่ายเชื่อว่าเฮนรี่น่าจะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ผู้สร้างหมายปองเอาไว้ในเบื้องต้น สี่ Casino Royale เจมส์ บอนด์ใน Casino Royale นี่คงเป็นโปรเจกต์ที่ช้ำใจของเฮนรี่อีกเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะเคยได้ยินข่าวมาบ่อยๆ ย้อนกลับไปตอนที่สร้าง Casino Royale ที่ต้องมีการค้นหาสายลับคนใหม่ เฮนรี่ก็คือตัวเต็งที่จะคว้าบท ศูนย์ศูนย์เจ็ด ในครั้งนั้น เพราะคุณสมบัติค่อนข้างครบ ยังหนุ่มและยังเป็นชาวอังกฤษด้วย แต่ปรากฏว่าในท้ายที่สุดทีมผู้สร้างได้เลือกแดเนียล เครกที่อายุมากกว่าแทน ด้วยเหตุผลที่ว่าเฮนรี่อายุยังน้อยเกินไปที่จะมาเป็นสายลับในขณะนั้น ทำให้ปัจจุบันยังมีแฟนๆเรียกร้องให้เขาได้เป็น ศูนย์ศูนย์เจ็ด คนใหม่ที่กำลังมีการเฟ้นหาอยู่ในตอนนี้ ห้า สามร้อย พระเจ้าลีออนิดัสใน สามร้อย มีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งที่เฮนรี่ได้รับการทาบทามให้รับบทนำเป็นมหาศึกในตำนานจากหนังแอคชั่น epic เรื่องดังที่กลายเป็นบทหนังที่แจ้งเกิดให้อย่างสมศักดิ์ศรีแก่เจอราร์ดบัตเลอร์ ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเซ็กสไนเดอร์ก็ต้องการอยากจะให้เฮนรี่มารับบทนำเรื่องนี้ด้วย เพียงแต่ว่าเขาเลือกที่จะปฏิเสธรับงานแสดงในหนังเรื่องดังกล่าว โดยเชื่อว่าในตอนนั้นเป็นจังหวะที่เขากำลังคอยลุ้นว่าจะได้เป็นเจมส์บอนด์คนใหม่หรือไม่ หก The Twilight Saga เอ็ดเวิร์ด คัลเลน ใน The Twilight Saga นี่คืออีกครั้งที่โรเบิร์ต แพตตินสันทำการแย่งซีนจากเขาไป ถึงจะเป็นการแย่งซีนแบบที่ต่างฝ่ายต่างไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยมาก่อน เพราะผู้ประพันธ์นิยายและหนังรักแวมไพร์เรื่องดังอย่างสเตฟานี เมเยอร์ได้ออกมาเปิดเผยหลังจากที่หนังประสบความสำเร็จอย่างสูง ว่าตัวเลือกแรกของเธอที่อยากจะให้มาคัดเลือกบทเอ็ดเวิร์ดก็คือเฮนรี่คนนี้นั่นเอง เพราะเขาคือต้นแบบที่ใกล้เคียงกับคาแรคเตอร์หลักที่ผู้เขียนมองเอาไว้ โดยที่เฮนรี่ก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่าเคยถูกหมายตาให้เล่นบทนี้ และเขาก็ไม่เคยไปออดิชั่นบทนี้แต่อย่างใด เจ็ด Green Lantern เป็นอีกหนึ่งบทฮีโร่ที่เขาเกือบจะได้เล่นเหมือนกัน มีรายงานว่าในขั้นตอนเตรียมงานสร้างได้มีการเล็งตัวนักแสดงหนุ่มฮอลลีวูดเอาไว้หลายๆคน เพราะนอกจาก Henry Cavill แล้ว ยังมีแบรดลีย์ คูเปอร์หรือจัสติน ทิมเบอร์เลกที่ผู้สร้างให้ความสนใจ แต่ในท้ายที่สุดไรอัน เรโนลส์ก็กลายมาเป็นผู้ที่ถือครองบทนี้ และก็ไม่สามารถประคองหนังเรื่องนี้เอาไว้ได้ กลายเป็นหนังที่สร้างตราบาปให้อาชีพนักแสดงของเขาในฐานะหนังฮีโร่ที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แปด Fifty Shades of Grey คริสเตียน เกรย์ ใน Fifty Shades of Grey ความสยิวครั้งนี้ก็ย่อมมีเขาเป็นตัวเลือกด้วย เพราะย้อนกลับไปในขั้นตอนการเริ่มสร้างหนังโรแมนต์อีโรติกจากนิยายเล่มดัง ปรากฏว่ามีนักแสดงชายหลายๆคนในวงการต่างมีชื่อที่เหมาะจะมารับบทเป็นมิสเตอร์เกรย์ และเฮนรี่ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของการแคสติ้งมโนจากแฟนๆนิยายด้วย เพราะหลายฝ่ายมองเห็นว่ารูปร่างและรูปลักษณ์ของเขาเหมาะกับคาแรคเตอร์นี้ แต่ท้ายที่สุดเจมี่ ดอร์แนนส์ก็คือผู้ที่ได้รับบทนี้ไปครอง โดยที่เฮนรี่ยืนยันว่าเขาไม่ได้เคยได้รับการทาบทามใดๆ เกี่ยวกับหนังอีโรติกเรื่องนี้เลย ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ